รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ไปครับ
สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บผมจุ้ยครับ
ผมกาก้านวินยาศรี
จากรายการ
inforlife
ทีวี
ก็เราอยู่กันที่
เมืองทองธานีครับพี่ก้าววันนี้
เมืองทองธานีมาดูมหกรรมอะไรครับวันนี้
ยานยนต์
ยานยนต์หรือมอเตอร์เอ็ก
เอ็กโปนั่นเองครับ
ครั้งที่เท่าไหร่ครับวันนี้
ครั้งที่สามสิบแปดครับพี่ก้า
ปีนี้ครั้งที่สามสิบแปดเราจะมีถึงวันไหนนับตั้งแต่วันนี้
หนึ่งถึงสิบสองธันวาคมนี้ครับ
หนึ่งถึงสิบสองธันวา
ใช่ครับ
ท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่ยังสนใจแล้วก็กำลังมองหา รถยนต์
ครับ
หรืออะไรที่เกี่ยวกับยานยนต์
ครับ
ก็เข้ามาที่งานนี้ได้
ใช่ครับผม
อย่าตัดสินใจนานครับเพราะว่าของดีที่นี่มีให้ท่านผู้ชมได้เลือกชมกันมากมายกับบูธต่างๆในงานครั้งนี้
ใช่แล้วปีนี้ไฮไลท์ทั้งรถยนต์ทั้งมอเตอร์ไซค์บอกเลยว่าเพียบเต็มพิกัดแน่นอนครับ
ผมเห็นแค่แวบๆแค่หน้างาน
ครับ
ยังไม่ได้เข้าไปข้างในเลย
ใช่
ยังรู้สึกว่า
อลังการ
อลังการแล้วก็แบบรถรุ่นใหม่ๆเขามาจัดเต็ม
มาเต็มครับจัดเต็มครับ
ปีนี้กับโควิดแต่ว่ามหกรรมยานยนต์ของเราไม่ได้ซบเซาอย่างที่โควิดที่เป็นอ่ยู่
ใช่ ใช เพราะว่ารูปแบบการจัดงานเขาแบบ New Normal
นิวนะว่าปลอดภัยครับยังเหมือนเดิมก็ยังเว้นระยะห่าง
ปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ครับ
มาตรการทุกอย่างก็ยังกาดไม่ตก
ไปเราไปดูกันเลยไหม
เราจะไปชมอะไรก่อนรถยนต์หรือจักรยานยนต์ก่อน
เอายัง ไปดูรถยนต์ก่อนครับ
เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมไปชม รถยนต์
ไฮไลท์ว่าแต่ละบูธเขามีรถรุ่นใหม่ๆอะไรมาแสดงในงานกันบ้าง
แต่ว่า เรื่องรถผมว่าผมเจอเยอะแล้วอ่ะ
ครับ
สองล้อสี่ล้อ
ครับ
แต่สองเท้า
โอเคเรามีพริตตี้ครับไฮไลท์อีกอย่างหนึ่ง
อ่าเราจะไปดูสองเท้าก็พิตตี้สวยๆกับรถสวยๆครับ
โอเค ไป ตาม ตามมา
ค้นพบเส้นทางใหม่ที่ท้าทายกว่า ด้วยขุมพลังแกร่ง สองจุดสาม ลิตร twin turbo พร้อมเทคโนโลยีอัจฉริยะ ใหม่นิสสันนาวาร่ากล้าเพื่อคนแกร่ง ท้าพิสูจน์ความแกร่งที่โชว์รูมทั่วประเทศ
ก้าวข้ามทุกความท้าทายในแบบคุณ New Ford Ranger เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ Max รับประกันเครื่องยนต์และระบบส่งกำลังนาน สิบ ปี หรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตร ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง ถึง สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
Live the Ranger Life.
Life is full of connectivity, waiting for your creativity. Let's get started and drive. Be yourself, live your life, move to see what the world can give. I wanna drive on the way, that's cool. Give me a vibe, make it meaningful. 'Cause every moment belongs to me and belongs to you. Ooh, I wanna drive on the way, that's cool. Give me a vibe, make it meaningful. 'Cause every moment belongs to me and belongs to you.
The City Hatchback for whatever moves me.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่บูธรถยนต์ Mitsubishi Motors นะครับ แล้วก็พบกันอีกแล้วครับในงาน Motor Expo ครั้งที่ สามสิบแปด นะครับ ก็จัดขึ้นที่เมืองทองธานีเช่นเคย ปีนี้ครับ Mitsubishi Motors ของเราก็เป็นการเปิดตัวนะครับ การกลับมาอีกครั้งนะครับของ มอเตอร์สปอร์ตอย่าง Ralliart นะครับ ก็ในงานนี้นะครับเราก็มีทำการเปิดตัวนะครับ อย่างข้างหลังผมนี่เลยนะครับ เป็น Mitsubishi Pajero Sport Ralliart นะครับ แล้วก็เรายังมี Mitsubishi Triton Ralliart นะครับมาอีกด้วยนะครับ ซึ่งก็เป็นการเปิดตัวการกลับมานะครับอีกครั้งหนึ่งของ Ralliart นะครับในรอบ สิบเอ็ด ปีนะครับเป็นครั้งแรกของโลกเลย นอกจากนั้นครับในงานนะครับเราได้นำรถจาก Mitsubishi Auto Gallery ประเทศญี่ปุ่น เป็นรถระดับตำนานตัวจริงเลยนะครับ ก็จะเป็น Mitsubishi หนึ่งเก้าแปดห้า นะครับ Pajero นะครับตัวนี้เป็นตัวแข่งนะครับได้แชมป์ด้วยนะครับใน Dakar Rally นะครับในปี หนึ่งเก้าแปดห้า นะครับเราเอาตัวจริงนะครับเสียงจริงตัวจริงมาโชว์กันเลยทีเดียวนะครับนอกจากนั้นครับเรายังมีตัว Lancer ดับเบิลยู อาร์ ซี ศูนย์ห้า นะครับซึ่งก็เป็นรถแข่งนะครับใน World Rally Championship หรือ ดับเบิลยู อาร์ ซี นั่นเองนะครับในปี สองพันห้า นะครับคันนี้ก็เป็นรุ่นที่ Mitsubishi Lancer นะครับลงแข่งเป็นรุ่นสุดท้ายนะครับใน ดับเบิลยู อาร์ ซี เอามาจัดแสดงด้วยเช่นกันนะครับแล้วก็ปีนี้ครับโอกาสพิเศษครบรอบ หกสิบ ปีนะครับเราเลยถือโอกาสนะครับนำเจ้าสามล้อ Leo นะครับซึ่งก็เป็น Mitsubishi นะครับรุ่นแรกที่จำหน่ายในประเทศไทยนะครับอันนี้ก็ต้องย้อนหลังกลับไป หกสิบ ปีเลยครับในปี สองพันห้าร้อยสี่ นะครับอันนี้ก็เช่นกันครับผมก็ยืมมาจาก museum นะครับที่ญี่ปุ่นนะครับมาจัดแสดงให้กับพี่น้องชาวไทยได้ชมกันนะครับแล้วก็ในงานนี้ครับนอกเหนือจากตัว Ralliart Edition แล้วนะครับเรายังมี Xpander Special Edition นะครับซึ่งก็เป็นรุ่นตกแต่งพิเศษนะครับที่เพิ่งทำการเปิดตัวไปเมื่อเร็วๆนี้นะครับมาจัดแสดงอีกด้วยนะครับพร้อมกับรถยนต์ Mitsubishi ทุกรุ่นนะครับมาจัดแสดงพร้อมกัน และแน่นอนครับเราก็มีโปรโมชั่นพิเศษพิเศษนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถยนต์ดีๆไว้ใช้สักคันนะครับผมขออนุญาตไฮไลท์ตรงนี้เลยครับตัว Xpander และ Xpander Cross อันนี้เราก็มีเงื่อนไขพิเศษนะครับยังไม่เคยมีมาก่อนนะครับรับไปเลยครับดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สี่สิบแปด เดือน ฟรี แพ็กเกจบำรุงรักษา ห้า ปีนะครับฟรี Roadside Assistance นะครับช่วยเหลือบนท้องถนน ห้า ปีเช่นกันนะครับแล้วก็ประกันภัยชั้น หนึ่ง หนึ่ง ปี ทั้งหมดนี้ไม่ต้องเลือกครับ รับไปได้หมดเลยครับสำหรับตัว Xpander และ Xpander Cross นะครับแล้วสำหรับโปรโมชั่นมีความแตกต่างหลากหลายกันไปนะครับไม่ว่าจะเป็นดาวน์น้อยนะครับผ่อนนานดอกเบี้ยต่ำนะครับอันนี้ก็อยากจะให้มาพูดคุยนะครับกับทางพนักงานขายของเรานะครับซึ่งน้องๆก็จะจัดนะครับแพ็กเกจที่เหมาะสมกับคุณลูกค้าแต่ละท่านนะครับอย่างแน่นอน และผมมั่นใจว่าอันนี้ก็จะเป็น offer ที่ดีที่สุดแห่งปีเลยทีเดียวนะครับแล้วก็พิเศษไปกว่านั้นครับมี on top promotion เข้าไปด้วยในแคมเปญ หกสิบ ปีแจก หกสิบ ล้านนะครับของ Mitsubishi Motors ในประเทศไทย อันนี้ก็เป็นโค้งสุดท้ายแล้วครับ ก็สำหรับลูกค้าที่จองและออกรถภายใน สามสิบเอ็ด ธันวาคมศกนี้นะครับก็จะได้สิทธิ์นะครับร่วมลุ้นจับฉลากนะครับครั้งนี้จับใหญ่สุดเลยครับผมรางวัลใหญ่นะครับทองคำหนัก หกสิบ บาทนะครับหกรางวัลด้วยกันนะครับพร้อมของรางวัลอื่นๆนะครับรวมมูลค่า หกสิบ ล้านบาทนะครับแล้วก็ลูกค้าที่ซื้อพวก Special Edition ของเรานะครับในรุ่น หกสิบ ปีนะครับก็จะมีส่วนร่วมในการบริจาคนะครับให้กับมูลนิธิทั้ง สาม แห่งนะครับอาทิเช่นมูลนิธิชัยพัฒนานะครับแล้วก็โรงพยาบาลนะครับรามาธิบดีเป็นต้นนะครับอันนี้ก็อยากให้คุณลูกค้านะครับท่านใดที่กำลังมองหารถดีๆไว้ใช้สักคันนะครับได้แวะมาชมกันที่บูธ Mitsubishi Motors ที่งาน Motor Expo นะครับมาชมกันก่อนชอบรุ่นไหนชอบแบบไหนนะครับเรามีรถ Test Drive นะครับรอให้บริการอยู่ด้านหลังด้วยนะครับลองขับกันก่อนครับดีก็มาคุยกันในเรื่องเงื่อนไขนะครับแล้วก็ออกรถกันไปนะครับไม่อยากให้พลาดโอกาสพิเศษอันนี้ครับผมก็พบกันครับที่งาน Motor Expo ครับที่บูธ Mitsubishi Motors ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับพี่ก้าเนี่ยแล้วเรามาดูตรงฝากระโปรง
ครับ
ที่เป็นตัว
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
Kevlar
Kevlar
ใช่
ที่เป็นในแบบอย่างเมื่อกี้เราดูเดิมๆมาใช่ไหม
ใช่ใช่เดิมๆนี่คือตัวแต่ง
แล้วก็ พอเดินข้ามมาตรงนี้แปลงร่างเลย
ใช่แปลงร่างเถอะ
ก็จะมีเปลี่ยน ชุดแต่งก็จะ เริ่มจากจากเมื่อกี้เราเห็นสูงสูงไหม
สูง
ก็จะเป็นเตี้ยลง
ที่ลง
แล้วก็เปลี่ยนล้อแม็ก
ล้อแม็ก
อันนี้ยังพิเศษไปด้วยการที่ เปลี่ยนเบรกด้วย
เป็นเบรกด้วยใช่
เพื่อให้ เบรกใหญ่ขึ้นเบรกดีขึ้น
ใช่ครับ ดีขึ้น
สำหรับคนที่ขับรถเร็ว
ใช่ครับผม
แต่ต้องปลอดภัย
ทีนี้เรามาดูเรามาดูภายมาดูภายในกันครับ
เราไปดูอะไรต่อ อันนี้นี่อะไรครับ
ก็เป็น กระจกมองข้างที่เป็นลายเทป
ของซิ่งของซิ่งของซิ่ง
Kevlar ของซิ่ง
และแนวของวัยรุ่นเลยจะชอบ
นี่
มีอะไรที่เปลี่ยนไป
เบาะครับ
เบาะเปลี่ยนไป
เบาะเปลี่ยนพวงมาลัย
อ๋อพวงมาลัยหายไป
ผมยังอยู่ครับแต่เปลี่ยนเป็นเป็นเป็นแนวสายสายสปอร์ตสาย
เอายังอยู่ อันนี้แสดงว่า
สายซิ่ง
พร้อมซิ่งเลย
พร้อมซิ่งเลย
หลาย ๆ ท่านที่สนใจที่แบบเอาแบบนี้เลยก็มาที่บูธอีซูได้
ใช่
ว่าผมต้องการแบบนี้ต้องมีอะไรบ้าง
ตัวนี้คือ Isuzu D-Max Cab โฟร์ หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power
ก็เป็นที่แต่งสวยงาม
ใช่
แต่ยังใช้งานได้ปกติ
ใช่ครับผม
อันนี้เขาเรียกประตู
เรา ประตูครับผม
ประตูหลังครับ
อ่าประตูหลังครับ
คุณจุ้ยอย่าไปนะครับ ประตูหลัง
ครับผม ทีนี้เราไปดูเบาะกระบะกันกระบะท้าย
เอ่อผมเห็นอะไรโดดเด่นมา
นี่ครับ
โอ้โหนี่เลยเขาเรียกอะไร นี่แหละปัญหาของผมเลย
อ่า อันนี้คือ
ก็
roll bar ครับ
เอ่อ ใส่เพื่อความสวยงาม
ตัวนี้เขาเอาไว้แบบค้ำยันกัน กันโคลง
อันนี้คือเขาแต่งมาเพื่อให้ดูสวยงามแต่ท่านผู้ชมท่านใดที่ต้องการแต่งในสไตล์ของตัวเอง
ครับ
ก็มาดูแนวทางจากตรงนี้ได้
ใช่ครับ
ว่าเราจะอยากได้ประมาณนี้หรืออยากได้มากกว่านี้หรือน้อยกว่านี้
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
เงื่อนไขทุกอย่างอยู่ที่บูธอีซูซุ
ถูกต้องครับผม
แล้วเราจะไปไหนต่อ
เดี๋ยวผมจะพาไปดู V-Cross
V-Cross
New V-Cross ตัวใหม่
ก็ ตัวใหม่เลย
ใช่ ไปไหม
X Series ดูแล้ว
ดูแล้ว
V-Max ดูแล้ว
ดูแล้วไป V-Cross กัน
ไป V-Cross อยู่ทางไหนครับ
ทางนี้นี่นี่
ทางนี้ทางนี้ เดี๋ยวมาครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปดู V-Cross กันว่า ความโดดเด่นของ V-Cross จะเป็นยังไง
เขาก็คือหนึ่งในตระกูล D-Max นะครับแต่เป็นตัวใหม่ครับคือตัว New Isuzu V-Cross สี่คูณสี่ ตัวนี้เลยครับพี่กะ
สี่คูณสี่
ใช่ครับ
เท่ากับแปด
ขับเคลื่อนสี่ล้อครับ
ขับเคลื่อนสี่ล้ออ่า
ใช่ครับผม
ความโดดเด่นเนี่ยผมเห็นมาแต่ไกลเลย
ตรงไหนครับพี่กะ
Daylight
ถูกต้องครับ daylight
Daylight ที่โดดเด่นมาก แล้วก็รวมถึงสีรถรวมถึง
ถูกต้องครับ
ตัวหน้ากระจังเองที่ออกแบบมาให้แบบ แต่ว่าดุไม่ใช่เขาเขาเหมือนกับ ดุดันแต่มีความน่ารัก
ต้องครับผม
ที่แน่ๆสีเนี่ย
ไม่แข็งกระด้าง
เป็นอะไรที่ดูแล้วสะอาดและเงาตา
ถูกต้องครับ
พัฒนามาแบบเยอะมาก
ส่วนท่านใดอยากจะ รู้ข้อมูลก็ลองแวะมาที่บูธอีซูซุครับ
อ่าใช่เข้ามาที่งานที่เมืองทอง
ใช่
ยังมีต่อเนื่อง
หนึ่งถึงสิบสองธันวาครับ
หนึ่งที่สองธันวาเลย
ใช่แล้ว
ท่านไหนที่กำลังอ่า มองหรือกำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะเลือกรถ แนวไหนดี
กระบะสักคันหนึ่ง
อ่าจะเป็นแนวใช้งานหรือแนวซิ่งหรือจะเป็นแนวออฟโรด
ใช่ ฮะ
มาที่บูธอีซูซุมีครบทุกอย่างให้ท่านเลือกที่นี่
รับรับรองท่านไม่ผิดหวังครับ
มาดูที่รถแล้วจะตัดสินใจได้ทันที
ใช่ครับผม
ต่อจากนี้ไปดูอะไรต่อ
เราจะพาไปดูรถครอบครัว
รถครอบครัว
ใช่
อ่ะถ้าผมไม่มีครอบครัวล่ะ
ใช้ได้เหมือนกัน
ก็ไปหาครอบครัวแล้วก็ไปดูรถ
ถูกต้องไป
<laughs> ไปกัน
ไปกันครับ
ก้าวข้ามทุกความท้าทายในแบบคุณ New Ford Ranger เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ Max รับประกันเครื่องยนต์และระบบส่งกำลังนาน สิบ ปี หรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตร ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง ถึง สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
Live the Ranger life.
Life is full of connectivity, waiting for your creativity. Let's get started and drive, be yourself, live your life, move to see what the world can give. I wanna drive on the way, that's cool. Give me a vibe, make it meaningful. 'Cause every moment belongs to me and belongs to you. Ooh, I wanna drive on the way, that's cool. Give me a vibe, make it meaningful. 'Cause every moment belongs to me and belongs to you.
The City Hatchback for whatever moves me.
สวัสดีค่ะ จาก Triumph นะคะ วันนี้นะคะ Triumph เราก็ได้เปิดตัวรถภายในงาน Motor Expo นะคะ สิบถึงสิบสอง รุ่นด้วยกันนะคะ โดยไฮไลท์ของเออรอบนี้นะคะ เราก็จะมีเรื่องของ Tiger Sport หกหกศูนย์ นะคะ ที่เป็นรถ Adventure Sport ขนาดกลางนะคะ โดยที่รถคันนี้นะคะ จริงๆก็สืบเนื่องมาจากการที่เราได้launch ตัว Trident หกหกศูนย์ ไปแล้วนะคะ ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วก็ได้รับเสียงตอบรับเป็นอย่างดีนะคะ จากทั่วโลกนะคะสำหรับ Tiger Sport หกหกศูนย์ คันนี้นะคะ เป็นรถ Adventure ขนาด หกร้อยหกสิบ ซีซี นะคะ เหมาะสำหรับการขับขี่ในเมืองนะคะ แล้วก็ขับขี่แบบ touring นะคะ โดยถังน้ำมันเนี่ยขนาดใหญ่ถึง สิบเจ็ด ลิตรด้วยกันนะคะ สามารถขับขี่ในระยะทางไกลได้ได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ ความคล่องตัวคันนี้ก็สูงมากนะคะ ที่สำคัญค่ะ ราคาจับต้องได้แน่นอนนะคะ อยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะสำหรับโปรโมชั่นภายในงานนะคะเเมื่อจองรถ Tiger Sport หกหกศูนย์ นะคะ จะได้รับฟรี Triumph Service Package อีกด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะ เรายังมีรถ segment ใหม่นะคะ นั่นก็คือเออตัว Speed Triple หนึ่งพันสองร้อย อาร์ เอส และ อาร์ อาร์ นะคะ ซึ่งเป็นครั้งแรกของ Triumph Thailand นะคะ ได้นำรถตระกูล Sport Naked นะคะ เครื่อง หนึ่งพันสองร้อย มาเปิดตัวอีกด้วยนะคะ กับ Speed Triple อาร์ เอส และ อาร์ อาร์ นะคะ มาด้วยเครื่อง หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบ ซีซี ค่ะ แรงบิดอยู่ที่ หนึ่ง หนึ่งร้อยแปดสิบ แรงม้าด้วยกันนะคะ เพิ่มขึ้นจากเดิมถึง สามสิบ แรงม้านะคะ คันนี้นะคะ Speed Triple อาร์ เอส นะคะ Speed Triple หนึ่งพันสองร้อย อาร์ เอส นะคะ อยู่ที่ราคา หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ในขณะที่ Speed Triple หนึ่งพันสองร้อย อาร์ อาร์ นะคะ อยู่ที่ราคา เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ และพิเศษนะคะสำหรับลูกค้าที่จองภายในงานนะคะ สิบ ท่านแรก จะได้รับ Accessory Voucher นะคะ มูลค่า หนึ่งหมื่น บาทอีกด้วยค่ะ ค่ะ นอกจากนี้นะคะเรายังมีตัว Special Edition นะคะสำหรับตระกูล Modern Classic นะคะมาให้เลือกชมอีกนะคะ นั่นก็คือ Bonneville Gold Line นะคะ Edition วันนี้ขนทัพ Bonneville Gold Line Edition มาถึง แปด รุ่นด้วยกันทีเดียวนะคะ ความพิเศษก็คือจะเป็นเรื่องของเส้นเส้นลายนะคะที่วาดด้วยมือนะคะ สีทองนะคะ ซึ่งเป็นถือเป็น craftsmanship ของ Triumph นั่นเองนะคะ ราคาสำหรับ Bonneville Gold Line Edition นะคะ เครื่อง เก้าร้อย ซีซี จะอยู่ที่ราคาเพิ่มขึ้นจากเดิม สองหมื่น บาทนะคะ ในขณะที่ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี เนี่ยจะเพิ่มขึ้นจากเดิมอยู่ประมาณ สองหมื่นแปดพัน ถึง สามหมื่น บาทค่ะ รถทุกคันภายในงานนะคะ จะได้รับฟรี Triumph Service Package อีกด้วยนะคะ สำหรับโปรโมชั่นภายในงาน Motor Expo ครั้งนี้นะคะ เรามีโปรโมชั่นมากมายเลยทีเดียวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของดอกเบี้ยพิเศษนะคะ ดาวน์ต่ำเริ่มต้นเพียง สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งอีกด้วย และรถทุกคันนะคะ จะได้รับเรื่องของฟรี Service Package นะคะ นอกจากนี้นะคะการรับประกันคุณภาพนะคะ ยาวนานถึง สอง ปีแบบไม่จำกัดระยะทางนะคะ และเรื่องของเออการช่วยเหลือฉุกเฉินบนท้องถนนนะคะ Roadside Assistance อีกเป็นระยะเวลา สอง ปีอีกเช่นกันค่ะ ฝากทุกท่านนะคะติดตาม Triumph โมเดลใหม่ๆนะคะ ได้ที่ Triumph บูธของเรานะคะ หรือจะติดต่อที่ผู้แทนจำหน่ายของเราก็ได้นะคะ
ค้นพบเส้นทางใหม่ที่ท้าทายกว่า ด้วยขุมพลังแกร่ง สองจุดสาม ลิตร twin turbo พร้อมเทคโนโลยีอัจฉริยะ ใหม่นิสสันนาวาร่ากล้าเพื่อคนแกร่ง ท้าพิสูจน์ความแกร่งที่โชว์รูมทั่วประเทศ
ก้าวข้ามทุกความท้าทายในแบบคุณ New Ford Ranger เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ Max รับประกันเครื่องยนต์และระบบส่งกำลังนาน สิบ ปี หรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตร ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง ถึง สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
Live the Ranger Life.
ครับ สวัสดีครับ วันนี้ทีมงานรถไทยแลนด์เราก็อยู่กันที่ จี ดับเบิลยู เอ็ม Experience Center นะครับ ซึ่งจะเป็นสถานที่ที่ สี่ ที่ทาง Great Wall Motor ตั้งใจให้เป็นสถานที่ในการทำกิจกรรมต่างๆของลูกค้านะครับ โดยจะมีด้วยกันทั้งหมด เจ็ด โซนนะครับ เดี๋ยวเราตามไปชมกันครับว่าจะมีอะไรกันบ้างครับ มากันที่โซนที่ หนึ่ง นะครับ Mobility Experience Park เมื่อเข้ามาในพื้นที่ชั้น สาม ของไอคอนสยามนะครับ จะเป็นพื้นที่ขนาดใหญ่ ครอบคลุมบริเวณส่วนกลางของ จี ดับเบิลยู เอ็ม Experience Center นะครับ โดยจะมีการจัดแสดงรถยนต์ All New Haval เอช ซิก Hybrid เอส ยู วี ทั้งรุ่น Ultra และรุ่น Pro ซึ่งเป็นรถยนต์ Compact เอส ยู วี ที่ได้รับการตอบรับจากคนไทยเป็นอย่างดีนะครับ ด้วยรูปโฉมภายนอกที่ทันสมัย ออปชั่นจัดเต็ม มาพร้อมกับหลังคา panoramic sunroof ขนาดใหญ่ในรุ่น Ultra โดยตัวรถมีมิติตัวถังที่กว้างขวางใหญ่โตกว่ารถ ซี เอส ยู วี โดยทั่วไป ภายในมีการออกแบบให้เรียบง่าย แต่มีความสปอร์ตโฉบเฉี่ยว รวมถึงวัสดุที่มีคุณภาพ ทั้งยังกว้างขวางนั่งสบาย ใช้งานได้อย่างอเนกประสงค์ All New Haval เอช ซิก Hybrid เอส ยู วี มาพร้อมเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตร พร้อมเทอร์โบซูเปอร์ชาร์จ ให้กำลังสูงสุด สองร้อยสี่สิบสาม แรงม้า กับแรงบิด ห้าร้อยสามสิบ นิวตันเมตร ขับเคลื่อนด้วยเพลาขับอิเล็กทรอนิกส์แบบ Multi-Mode ดี เอช ที ด้วยระบบเกียร์ไฮบริดรุ่นแรกที่มี สอง เกียร์ที่เครื่องยนต์ และอีกหนึ่งเกียร์ที่มอเตอร์ขับเคลื่อน ทำงานประสานกันอย่างลงตัว ทำให้มีสมรรถนะการขับขี่ที่ดีเยี่ยม และมีความประหยัดเชื้อเพลิงอีกด้วย ในด้านความปลอดภัยนั้น All New Haval เอช ซิก Hybrid เอส ยู วี จะมีระบบช่วยการขับขี่ และระบบความปลอดภัยมาแบบจัดเต็ม โดย Haval เอช ซิก รุ่น Pro เปิดราคาที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท รุ่น Ultra เปิดราคาที่ หนึ่งล้านสองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท นอกจากไฮไลท์ในรถยนต์ สอง รุ่นนี้แล้ว อีกไฮไลท์หนึ่งก็คือการจัดแสดงจอ แอล อี ดี รูปโลกขนาดใหญ่ ที่สะท้อนถึงนวัตกรรมเทคโนโลยีอัจฉริยะจาก Great Wall Motor ที่ถ่ายทอดเป็นเรื่องราวให้เราได้รับชมกัน และอีกไฮไลท์หนึ่งที่พลาดไม่ได้ก็คือ สไลเดอร์ขนาดใหญ่ที่มีความสูง หกจุดเก้า เมตร และยาว สิบห้า เมตร ที่ทอดยาวจากชั้น สี่ ลงมาที่ชั้น สาม ซึ่งเปิดให้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่สามารถเล่นและเพลิดเพลินได้ ย้อนวัยสู่วันวานอย่างสนุกสนาน และในโซนนี้ยังมีพื้นที่อเนกประสงค์ส่วนกลาง ที่จัดไว้แบบที่นั่ง สามารถรองรับได้สูงสุดถึง ร้อย ที่นั่งสำหรับจัดกิจกรรมต่างๆ ได้เป็นอย่างดี โซนที่ สอง เทคโนโลยีแลบ เป็นโซนจัดแสดงเทคโนโลยีและนวัตกรรมล้ำสมัยของ Great Wall Motor ที่คิดค้นและพัฒนาสู่ผู้บริโภคและสิ่งแวดล้อม ด้วยหน้าจอ Intelligent Interactive แอล อี ดี Wall ขนาดใหญ่ ที่สามารถให้ผู้เยี่ยมชมได้มีส่วนร่วมด้วยการสั่งงานจากจุด Interactive Touch Point ทั้ง ห้า จุด ซึ่งจะมีเรื่องราวเกี่ยวกับรถยนต์ Great Wall Motor รวมถึงสามารถดูภาพรถยนต์ในแบบ สามร้อยหกสิบ องศาได้อย่างสนุกสนาน โซนที่ สาม Conference Hall จะเป็นพื้นที่ห้องประชุม สอง ห้องที่สามารถรองรับได้ถึง สี่สิบ ที่นั่ง โดดเด่นด้วยการออกแบบเป็นกระจกบานใหญ่ เพื่อให้สามารถประชุมพร้อมชมทัศนียภาพของแม่น้ำเจ้าพระยาได้อย่างเต็มที่ โซนที่ สี่ Living Room and Sky Garden จะเป็นพื้นที่ที่ครอบคลุมทั้ง สอง ชั้น ทั้งชั้น สาม และชั้น สี่ ของ จี ดับเบิลยู เอ็ม Experience Center จะมีทั้งในส่วนของ Indoor และ Outdoor เหมาะสำหรับการทำงานและนั่งพักผ่อนได้อย่างสบายใจ โซนที่ ห้า จี ดับเบิลยู เอ็ม Story โซนนี้จะเป็นหน้าจอ Interactive ขนาดใหญ่ ที่ถ่ายทอดเรื่องราว และประวัติความเป็นมาของ Great Wall Motor ตั้งแต่เริ่มก่อตั้ง จนถึงวิวัฒนาการของแบรนด์และผลิตภัณฑ์ต่างๆ เพื่อให้ผู้เยี่ยมชมได้รู้จักและทำการเรียนรู้เกี่ยวกับ Great Wall Motor ได้มากยิ่งขึ้น โซนที่ หก Car Mapping ไฮไลท์ของโซนนี้จะเป็นการจำลองโมเดลของรถยนต์แบรนด์ Ora แบรนด์รถยนต์ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ Great Wall Motor นำเข้ามาทำตลาดในประเทศไทย โดยจะเป็นจุดที่ให้ผู้เยี่ยมชมได้สร้างจินตนาการอย่างอิสระ ผ่านการลงสีบนรถยนต์ผ่านหน้าจอ แล้วไปแสดงยังตัวรถโมเดล พร้อมสามารถเซฟไฟล์และถ่ายรูปเพื่อนำผลงานไปอวดในโลกโซเชียลได้อีกด้วย โซนที่ เจ็ด จี ดับเบิลยู เอ็ม Cafe and Co Kitchen โซนนี้จะประกอบด้วยพื้นที่ สอง ส่วนก็คือส่วนคาเฟ่ที่ผู้เยี่ยมชมสามารถมานั่งพักผ่อนและดื่มด่ำกับกาแฟหรือเครื่องดื่มต่างๆ โดยไฮไลท์ของโซนนี้จะอยู่ที่จอ Interactive Coffee Table ที่จะเป็นจอดิจิตอลขนาด ห้าสิบห้า นิ้ว พร้อมเลเซอร์โปรเจคเตอร์ รวมถึง Interactive Pen ที่มาพร้อมนวัตกรรมที่สามารถตรวจจับวัตถุในแบบเรียลไทม์เมื่อวางแก้วเครื่องดื่มลงบนโต๊ะ พร้อมแสดงรูปสัตว์น่ารักต่างๆ เพิ่มสัมผัสความเป็นธรรมชาติและการรักโลกในโซนนี้อีกด้วย ส่วนในพื้นที่ Co Kitchen นั้น จะจัดเตรียมไว้สำหรับการทำกิจกรรมประกอบอาหาร เพื่อสร้างสรรค์เมนูสุดครีเอทีฟได้อย่างเต็มที่ สำหรับผู้สนใจสามารถเยี่ยมชม จี ดับเบิลยู เอ็ม Experience Center ได้ทุกวันตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกา ที่บริเวณชั้น สาม และ สี่ ของไอคอนสยาม โดยสามารถติดตามข่าวสารและอัปเดตข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ จี ดับเบิลยู เอ็ม Application และ Facebook จี ดับเบิลยู เอ็ม Thailand
เนี่ยครับพี่ก้าวันนี้เราไปเดินชมกันมาแล้วสำหรับยานยนต์ที่เขาเอามาเปิดตัวกันในงานมอเตอร์เอ็กซ์โป
พูดได้คำเดียวเลยครับว่าท่านใดที่กำลังตัดสินใจอยู่
ว้า ใช่
มามหกรรมยานยนต์ครั้งนี้ไม่ผิดหวังกับการที่จะมาเลือกชมมาเลือกดูมาเลือกข้อเสนอต่างๆที่ที่งานแห่งนี้เขามีให้
ครับ ใช่ ครับ ใช่ครับ
ถ้าท่านช้างานงานครั้งนี้หมดไป
ครับ
ท่านจะตัดสินใจพลาด
สำหรับลูกค้าที่อยากได้เป็นรถพวกไฟ่ฟ้า
ใช เพราะ โปรโมชั่นต่างๆเนี่ย
นี้ ครับ
รวมไปถึงดอกเบี้ย
ครับ
รุ่นรถต่างๆที่มาโชว์ในครั้งนี้
ครับ โปรโมชั่นจัดเต็ม
โอ้โหถ้าท่านพลาดงานนี้ไปเสียใจไปอีกปีหน้าเลย
ครับผมสำหรับสัปดาห์หน้าเรายังมีต่ออีกพี่กา
เรายังอยู่ที่งานที่นี่อยู่
ใช่ยังอยู่ที่นี่อยู่
โอ้ย
เราจะพาไปชม
เดิน
สองล้อครับพี่ก้าเดี๋ยวสัปดาห์นี้เราก็ต้องลากันละ
เดิน ครับ ค่ะสวัสดีครับพี่ยุ้ยครับสวัสดีครับเดี๋ยวสัปดาห์สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสัปดาห์หน้าพบกันใหม่ครับผม
เจอกันใหม่